สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมากางเต็นท์นะคะ ตั้งแคมป์กันที่ภูผาม่านวิวแคมป์นะคะ ใช่ไหมพ่อ ชื่อนี้ไหม
ผาม่านห่มดาว
ภูผาม่านห่มดาวแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
เอ้า อันนี้เป็นเมฆหรือยัง
ควันจรวด
บังตะไลวะ เนี่ย อะไรขาวๆ ขีดขาวๆอ่ะ
ไอน้ำจรวด
ฮะจรวดจากไหน โอ้โห รถกระตุก อันนี้กำลังจะเข้าสู่ทางเข้านะคะ ภูผาม่าน ห่มดาวแคมป์นะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสวยหรือเปล่านะ
อยู่หม้องนั้น แต่ว่าโอ้หม้องนี้งามกว่าปะ พุ่น
ติดอะไร
ข้าวเหนียวแดง
วิวรอบๆนะคะกำลังจะเข้าสู่ เขต อันนี้คือมันจะมีถ้ำค้างคาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆไปดูช่วงเย็นๆประมาณ 5:30 นะคะ ค้างคาวก็จะเริ่มออกไปหากิน อันนี้เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ นี่ข้างในนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นบ้านพักของเจ้าของนะคะ ก็จะเป็นสถานที่กางเต็นท์เราก็เลือกเอา ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเพราะว่ามันแดด ช่วงตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะคะ มันก็จะค่อนข้างจะแดดร้อน เปรี้ยงๆเลยนะคะ คนก็ยังไม่ค่อยมา ก็มีคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามา กับอีกอันนึงเขากางแล้ว เรากำลังหาจุดที่กางเต็นท์อยู่นะคะ ก็บรรยากาศรอบๆ ก็จะมีโซน ให้ดูดาว <laughs> ชนกับต้นมะขาม นะคะ ก็จะมี แม่น้ำน้อยๆ ป่าอ้อยนะคะ ข้างทางเป็นป่าอ้อย แล้วก็จะมีจุดให้นั่ง กินอาหารนั่งอะไร แล้วก็ชมวิวชมดาวนะคะ แล้วก็จะมีผา เดี๋ยวไปชมผาหน้าผา ภูผาม่านเนี่ยนะคะ ตรงนี้เลย ติดกับที่เราจะพักเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ย ภูเขาสูงเป็นภูเขาเขาหินนะคะ สวย ก็จุดชมดาวข้างบน เรายังหาจุดที่เราจะกางเต็นท์ไม่ได้เลย เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ มีรถมากางแล้ว1คัน เรา ได้ไหม เอาตรงนี้ไหม ฮะ นู่นเหรอ กางเลยหรือว่าไปขี่รถไปคาเฟ่ก่อน แดดบ่
แต่งไปเลยเดี๋ยว
กางเลยก็กางเลย เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันเลยนะคะ
กางเต็นท์ก็ค่อยวนออกไปจ่ายตังค์
ช่วยกันขนของ แม่ลืมเอาหมวกมาว่าจะเอาหมวก โอ้ยลืมหมวก อันนี้นะคะเราก็ได้มุมแล้วใต้ต้นตะกบนะคะ เด็กหญิงชินบีไปช่วยพ่อเร็ว
กำลังลงแล้ว
กำลังลงจากบ้าน
ใช่ค่ะกับ
ไปช่วยกางเต็นท์กางเป็นไหมลองดิ
โอ้ ดอบดอบ
ไปค่ะไปค่ะแล้วค่อยไปวิ่งเล่นมันแดดเห็นไหมอุ้ยมีหนุ่มๆมากางเต็นท์ใกล้เราเลยล่ะเขาจะแซวลูกสาวเราไหมเนี่ย อ้าวมีสาวๆไหมไม่มีสาวๆมาให้สนเลยเนาะ กางไปแม่
แม่อย่าเพิ่งนั่งพักก่อน
เอา อะไรมีแต่อย่าพึ่ง
นั่งพักก่อน
พูดเห็นไหมน้องมันไม่อย่าพึ่งเลยพุ่น
เพราะเรื่องของน้องดิ
กางไปเราจะได้ดูว่ากางเต็นท์กางยังไง เห็นไหมเด็กชายสนช่วยดีๆพุ่นนะ นะคะก็จะมีหนุ่มๆมากางเต็นท์แถวนั้น
คือดบดอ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 บ
อ้าวเด็กชายสนกลางถึงไหนแล้ว
นี่ก็คือ
นี่ก็คือ แล้วมันต้องเอาอะไรมาใส่ยังไงอ่ะ ใส่ยังไง นี่เราเลือกตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเถียงนาน้อยนี่นะคะเราจะขึ้นไปดูดาวตรงนู้นตอนเย็นๆนะคะไม่เราก็นั่งกินเนื้อหมูกระทะตรงนั้นเลย
แม่คนอื่น ก็ปูเหมือนอีกเหมือนเราเลยดิ
เหมือนเราเลย นี่เถียงนาน้อยเอากลางช่วยกันกลาง
ว้าว
เกิดเลย
คือ
อะไรขาด
อะไรคะ
มันเต้นอยู่บ่สน
ไม่ใช่พ่อเอามาผิดกระเป๋าเหรอ
เออ
ไม่ใช่เต็นท์อ่ะสน
อะไร
มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันนี่
มันเป็นตุ๊กตาแต่อยู่ในนั้น มันเป็นแฟ้มเนี่ยเอาตุ๊กตาไปเก็บในนั้นเหรอ
เบิ้งมันจะหนีบ
สนถ้าไม่มีเต็นท์เราก็ไม่ได้กางนะตน
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นดำๆอยู่
ใช่ไหมใช่เต็นท์เราสีเขียวไม่ใช่เหรอ
มันจะหนีบมือ เออ
ไม่เอา
ทำไมเปิดแล้วเป็นดำๆ ลุ้นมากเลยว่าใช่กระเป๋าเต็นท์หรือเปล่า
แล้วก็ไม่เปิดสักที
มันขาดแล้วมันหนีบ
One two three ซิปก็เปิดไม่ได้
สิบแตก
ตายแล้วสน
มานี่ โอ้ยขอก็ไม่ได้
ตอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บาทที่นี่ จะไม่ได้เศร้าเต็นท์เขาตี
มันมีผ้ามันมีผ้า
สีชมพูคืออะไรเนี่ย ทำกัน
อ้าว ขอพักยกไปช่วยกันกางเต็นท์ก่อนนะคะเรามาลุ้นกันอยู่ว่าใช่เต็นท์หรือเปล่า
มันกินผ้ามันเลยนั่นนะดิ
ไป
นี่นะคะเราก็กางใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเต็นท์ของเรา ทำความสะอาดเต็นท์ด้วยเด็กๆ เข้าไปมีขี้ดินไหมบีมีฝุ่นไหม ปัดออกก่อน
น้องเป
นี่ไงพ่อเชือก เห็นไป
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ พักเหนื่อยค่ะ เด็กๆกินแมกกิซอนกับแจ่วบองนะจ๊ะ ไหนต้นสนกินอะไรอ่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไฟสตาร์แจ่วบอง แล้วก็แมงกิซอนทอดย่าห่อมาให้ แล้วก็ข้าวต้มยายห่อมาให้นะคะ มากางเต็นท์นี่ยากย่ายากยายมากเลยนะคะ ยายเอาข้าวต้มให้ต้นสน
แล้ว
เอ้ยย่าเอาคั่วแมงกิซอนให้นะคะปลาร้าบองจากไฟสตาร์ นี่คือเต็นท์ของเราจ้าแล้วก็นี่ก็โต๊ะ
เฮตาวงมาเฮตาวง
มีไฟกระพริบด้วย
แม่เฮตาวง
อะไรแจ่วบองก็อยู่นั่นไงอยู่ โต๊ะกับพ่อน่ะ นี่นะคะ กำลังกินบีสาวเกาหลีของเรานะคะ กินจกข้าวเหนียวกินกับแจ่วบองนะคะ นี่ค่ะของโปรดค่ะ โอ้โห หน้าตาเกาหลี กินแจ่วบองนะคะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเล่นเดี๋ยวเพิ่งเล่น
แซ่บบอ แซ่บบอ แซ่บแซ่บหลาย แม่กินไม่เป็นนะนี่ ออกมาต้นสน เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะพาเด็กๆไปดูค้างคาวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะพักยกไปซื้อ
ของเขาเลย
พวกของกินมาก่อนนะคะ มีหมูกระทะขายด้วยชุดละ 250 เราจะไปซื้อกุ้ง
เพราะว่าเรามีแต่แจ่ว
อะไรลูกออกไม่ได้ ออกไม่ได้ทำยังไงล่ะ น้องออกไม่ได้ไปแม่บี อ้าวออกมาแล้ว